แด่นักปฏิบัติธรรมและผู้สนใจใฝ่รู้ทั้งหลาย มีพระชาวอังกฤษรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นศิษย์คนสำคัญ ในสายหลวงพ่อชาสุภัทโท แห่งวัดหนองป่าพง จังหวัดอุบลราชธานี อันเป็นที่รู้จักของชาวไทยอย่างดี คือพระเทพพัชรญาณมุนี หรือท่านชยสาโรภิกขุ ได้กล่าวว่า อาตมาเกิดในประเทศด้อยพัฒนาด้านจิตใจ อาตมา ยังถือว่าพุทธศาสนาของเรานี่แหละ เป็นความหวังของโลก เราควรจะภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ว่าเราเป็นผู้มีบุญ ที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้เกิดในเมืองไทย เกิดเป็นคนไทย ทำไมพระฝรั่งรูปนี้จึงกล่าวอย่างนั้น ทั้งที่ท่านเกิดในประเทศ ที่มีความเจริญติดระดับท็อปไฟว์ของโลก ถ้าท่านเคยได้ทราบข่าวนี้มาบ้าง ก็จะไม่สงสัยเลย ว่าทำไมท่านจึงพูดออกตัวอย่างนั้น หลายชาติเป็นมหาอำนาจของโลก อเมริกา รัสเซีย จีน อินเดีย ได้ประกาศสนับสนุนพุทธศาสนา ทั้งโดยทางตรงและทางอ้อม หนึ่ง สำนักข่าวทำเนียบสหรัฐอเมริกา รายงานว่า นายทิมไรอัน สสของอเมริกาจากรัฐโอไฮโอ เป็นผู้มีความรู้ในหลักธรรมของพุทธศาสนาเป็นอย่างดี ได้ผลักดันให้รัฐสภาสหรัฐอเมริกา มีมติรับรองเป็นเอกฉันท์ให้การเจริญสติตามหลักพุทธศาสนาเป็นวาระแห่งชาติ เพราะได้พิสูจน์ทราบแล้วว่า มีเพียงพุทธศาสนาเท่านั้น ที่สามารถแก้ไขปัญหาและรักษาจิตใจของคนในชาติได้ มีเหตุมีผล สามารถพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์จากการวิจัยมาหลายปีแล้ว สอง ประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซีย ประกาศหนุนพุทธศาสนา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อ สี่ห้า ปีก่อน วลาดิเมียร์ปูติน บอกว่าจะให้การสนับสนุนการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในรัสเซีย หนึ่งร้อยเป ปอร์เซ็นต์ เนื่องจากปูติน ให้สัมภาษณ์ถึงพระพุทธศาสนาอย่างเปิดเผย ปัญญาชนคนชาวรัสเซีย หันมาสนใจพระพุทธศาสนา จนฝึกสมาธิมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มีชาวรัสเซียมาบวชเป็นพระ แล้วอธิบายปรัชญาทางพระพุทธศาสนาให้ชาวรัสเซียฟัง ชาวรัสเซียที่หันมาสนใจพระพุทธศาสนาขณะนี้มีราวหนึ่งล้านสองแสนกว่าคนขึ้นไป เมื่อวันวิสาขบูชาที่ผ่านมา มีปรากฏข่าวขึ้นว่า ชาวรัสเซีย หันมาสนใจและปฏิบัติธรรมกันมาก ในงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่รัสเซีย เช่นเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก มอสโก เป็นต้น สาม พรรคคอมมิวนิสต์จีน ไม่อาจทนเป็นรัฐไร้ศาสนาได้อีกต่อไป ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ได้เล็งเห็นการไม่มีศาสนาเลย ไม่ได้ทำให้ระดับจิตใจของประชากรในโลกตะวันตกต่ำลง แต่สำหรับประเทศจีนและคนจีนแล้ว การไม่มีศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว กลับทำให้สังคมจีนต้องเจอกับปัญหาเยอะแยะมากมาย กลายเป็นสังคมที่ขาดความยับยั้งชั่งใจ และขาดความเอื้ออาทร ประเทศจีนและคนจีน ไม่เหมาะกับการที่จะเป็นรัฐแบบไร้ศาสนาอีกต่อไป ปัจจุบันพระพุทธศาสนา จึงได้รับการสนับสนุนและฟื้นฟูขนาดใหญ่ วัดและสำนักสงฆ์ที่เคยถูกทุบทำลายไปในช่วงปฏิวัติวัฒนธรรม ได้รับการฟื้นฟูและบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ สถานะของพระพุทธศาสนาในประเทศจีน จึงถือว่ากลับมาอยู่ในช่วงขาขึ้นอีกครั้ง โดยได้รับการยอมรับและสนับสนุนมากกว่าศาสนาใดๆ ทั้งจากผู้นำของประเทศ พ่อค้าปัญญาชน รวมถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ของจีน สี่ นายรามนาถโกวิน ได้เข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ และมีกระแสข่าวว่าเนื่องจากเขาเป็นชาวพุทธจึงปฏิญาณตนเข้ารับตำแหน่งแบบพุทธ สุนทราพจน์ตอนหนึ่งของเขาระบุว่า อินเดียเป็นดินแดนแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งสะท้อนว่ารัฐบาลอินเดีย มีความพยายามจะใช้พระพุทธศาสนาในฐานะเป็นเครื่องมือทางการทูต สานสัมพันธ์กับประเทศต่างๆด้วย อินเดียพยายามทั้งฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นในประเทศอีกครั้ง และยังพยายามนำพุทธศาสนามาเป็นเครื่องมือดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในประเทศมากขึ้นอีกด้วย ห้า นักวิจัยอังกฤษ พบการเจริญสติ ทำให้พบความสุขคลายเครียดได้ นักวิจัยอังกฤษค้นพบว่าการเจริญสติ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสมาธิภาวนา ในพระพุทธศาสนา สามารถทำให้ผู้คนประสบความสุขได้จริง จึงเริ่มมีการรณรงค์ให้การเจริญสติเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมประจำวัน เช่นเดียวกับการออกกำลังกาย นายทหารในกองทัพอังกฤษไม่น้อยกว่า สี่พัน นาย ประกาศตนเป็นพุทธมามกะ และปฏิบัติสมาธิภาวนาเป็นประจำ สาระสำคัญคือ การฝึกจิตให้มั่นคง เพื่อช่วยลดความเครียดในชีวิตประจำวัน ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว ยิ่งโลกมีการพัฒนา มีเทคโนโลยีก้าวหน้ามากเพียงใด พุทธศาสนาก็เปรียบเสมือนอาทิตย์อุทัย ยิ่งสายแสงสว่าง ก็ยิ่งกระจ่างแจ้งมากขึ้นเท่านั้น แท้จริงแล้ว พระพุทธศาสนานั้นเป็นดวงประทีปประจำโลก ความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา จึงหมายถึงความรุ่งเรืองของสันติสุขและสันติภาพของโลก ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ไม่เคยมีสักครั้งเดียว ที่เลือดสีแดง ต้องหลั่งลงพื้นชโลมทาแผ่นดิน เพราะการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าและสาวก นี่คือสิ่งที่เราทุกคนควรภาคภูมิใจ ที่ชาตินี้มีบุญได้พบกับพระพุทธศาสนา และเป็นพุทธมามกะที่ดีคนหนึ่ง ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อการศึกษาและปฏิบัติธรรม อย่าลืมแบ่งปันแสงสว่างทางปัญญา และเผยแผ่พุทธศาสนาให้กว้างไกล เพื่อประโยชน์สุขของมหาชน และสันติภาพของโลก เพราะโลกทั้งผองพี่น้องกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจเพื่อธรรมเพื่อชีวิต